สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูประกาศจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แจ้งกำหนดการเปิดลงทะเบียน ขอรับการจัดสรรวัคซีน ซิโนฟาร์ม สำหรับบุคคลธรรมดา รอบที่ สาม จำนวน หนึ่งแสน ราย ในวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสิบแปดนาทีเปิดระบบลงทะเบียน เวลา สิบสี่นาฬิกา เปิดระบบการจองวัคซีนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จในรอบที่สาม สามารถเข้ามาดำเนินการจองวัคซีน เลือกโรงพยาบาล เลือกวันนัดฉีด และโอนเงินให้เสร็จสิ้นได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา หากไม่ได้เข้ามาดำเนินการตามวันที่กำหนด ระบบจะลบข้อมูลของท่านออกจากการลงทะเบียนโดยอัตโนมัติ และท่านต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง หากประสงค์จะขอรับการจัดสรรวัคซีนในครั้งต่อไปค่ะ ท่านสามารถลงทะเบียนขอรับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดาได้สองช่องทางดังนี้นะคะ หนึ่ง เว็บไซต์ ซิโนฟาร์ม ดอท ซี อาร์ เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอง แอปพลิเคชัน ซี อาร์ เอ ซี เอ็น โอ พี ทั้งระบบ iOS และ Android และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมอัปเดตแอปของท่านให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะคะ หมายเหตุอัตราค่าวัคซีนซิโนฟาร์ม สอง โดสต่อ หนึ่ง คน ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท โดสละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท โดยทุกๆ สอง โดส ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะบริจาคสมทบครึ่งโดส ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส สำหรับเงื่อนไขในการลงทะเบียนจองวัคซีนนะคะ ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเข็มแรก และพร้อมเข้าฉีดวัคซีนได้ทันทีเท่านั้น ลงทะเบียนจองวัคซีนด้วยเลขที่บัตรประชาชนของผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเท่านั้น คนต่างชาติใช้เลขที่หนังสือเดินทาง หรือเลขที่บัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ภายหลังจากการชำระเงินค่าวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ให้ผู้อื่นในทุกกรณีนะคะ ท่านสามารถเลือกเข้ารับการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลที่กำหนดได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับรายชื่อโรงพยาบาลที่เข้าร่วมให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดาตามภาคต่างๆนะคะก็จะมีรายละเอียดอยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆทั้งลิงก์ที่จะลงทะเบียนแล้วก็รายชื่อแอปที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครลงทะเบียนเข้ารับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มได้สำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะขอทุกท่านปลอดภัยและโชคดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ